มะเดื่อฝรั่งต้นเนี้ยไม่เคยได้กินลูกดีๆสักทีสอบถามผู้รู้หน่อย แบบนี้มันเป็นอะไร แม่มาดู ทุกคนดูลูกนี้
อ้าว อ้าว
ดู แต่มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย
ลูกเออ
แล้วมันก็ไม่สุกนะข้างในอ่ะ
นะ
เนี่ยมันเป็นเชื้อราเห็นไหมคืออยากรู้มากว่าต้นเนี้ยมัน เนี่ย ให้ดูชื่อสายพันธุ์ก่อนอ่ะนี่นะฮะ
มะเดื่อฝรั่ง
ก็เขามีดามงดราม่ากันอยู่ว่าสายพันธุ์นี้มันไม่มีนะฮะแต่เอาจริงนะตั้งแต่ปลูกมานะพันธุ์นี้ต้นโตเร็วลูกดก
อืม
แต่ไม่ได้กินลูกดีๆเลยสักทีต้นนี้ปลูกที่หลังต้นเล็กโตช้า แต่เราได้กินไปแล้วลูกหนึ่งนะ
ใช่กิน
เออที่วันนั้นเรากินอย่างอร่อย
นี่แม่ดู
อ้าว
ดู
มาอีกแล้ว
มานี่อีกลูกหนึ่งแล้วเห็นไหม
มาอีกแล้ว
นี่ดูจะสุกอีกแล้ว เนี่ยแต่หนูไม่รู้ว่าอันนี้จำไม่ได้นะว่าอันนี้พันธุ์อะไรใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตอนซื้อกิ่งมามันซื้อมาคู่กัน2ต้นต่างสายพันธุ์กันแล้วมันตายไปต้นหนึ่งเหลืออยู่ต้นหนึ่งแล้วร้านค้าเขาก็ไม่เขียนชื่อสายพันธุ์มาให้ด้วยถ้าใครดูลักษณะออกก็บอกด้วยแล้วกันนะนี่แต่งหน้าหนาเครื่องสำอางแน่นหน้ามันและฝุ่นละอองสาเหตุหลักของการเกิดสิวและฝ้าต้องเจอนี่เลยไพไทยสบู่สมุนไพรอัดก้อนจิ๋วแต่แจ๋วอัดแน่นไปด้วยสมุนไพร6ชนิดล้างคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกหมดเกลี้ยงหายห่วงและก้อนไซส์นี้เราไม่ได้ทำมาขายเราทำมาแจกฟรีเมื่อซื้อมาร์กหน้าไพไทยผงสมุนไพรออร์แกนิกที่ช่วยลดสิวลดฝ้าหน้าใสก็รับฟรีไปเลย1ก้อนและยังมีแถมฟรีเพิ่มอีกเมื่อซื้อสินค้าในแบรนด์ไพไทยเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำให้นึกถึงแบรนด์ไพไทยนะครับ